ยิ้มอร่อยครับผม มาอีกแล้ววันนี้ โหกล้องมัวไปหน่อยแป๊บนึง เช็ดกล้องแล้วไปดู วันนั้นไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดู ข้างใน นี่4 ทุ่มแล้วไงก็เลยดึกแล้ว รอบๆเดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่ง ซื้อฮะ โต๊ะสวยงาม ไปดู เพื่อนบอกว่าที่นี่ที่จอดรถกว้างมาก แต่บรรยากาศรอบร้าน วันนั้นมาแบบรีวิวแบบ ไม่ค่อยอย่างนั้นเท่าไหร่วันนั้นเจอเพื่อนไง ร้านจะอยู่ตรง ถนนเทิดไทย เป็นร้านยิ้มอร่อยเมี่ยงปลาเผาอาหารไทยอีสาน ฮะเวลา เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มเปิดทุกวันนะ อยู่ตรงข้างทางพอดีเลย นี่ก็คือถนนเทิดไทย ป้ายเทิดไทย 74 ตรงนี้ แล้วตรงนี้เขาจะมีพวกแกร็บฟู้ดอะไรมารอมีที่รอให้ด้วยเจ๋งดีมีที่นั่งรอแบบชิวๆ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะกว้างขวางนะ อาหารร้านนี้เป็นอาหารแบบจัดจ้านทุกอย่างเลย อร่อยมากไม่ต้องสั่งแบบเน้นเลยว่ามันจะต้องเผ็ดหรือว่าต้องอะไร คือร้านนี้เขาแซ่บ ที่จอดรถกว้างขวางมากเห็นไหม ยาวไปถึงข้างหลังเลยเพื่อนๆมาไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอดรถ นี่น่าจะเป็นครัวเขา ถึงว่าเด็กกุ้งสดเชียวนี่ไงกุ้งอยู่ในตู้เลย ชื่อนี่ครัว คราวที่แล้วไม่ได้มาถ่ายครัวให้ดูใช่ปะล่ะ รถเราก็จอดตรงนี้มอไซค์จอดข้างๆแล้วก็มีดนตรีสดแต่นี่มัน4 ทุ่มแล้ว ดนตรีสดเล่นประมาณทุ่ม2 ทุ่มอะไรเงี้ย โอเคเราไปโต๊ะเพื่อนเรากัน ครับ เฮ้ยนั่งหัวโต๊ะเลยเหรอเพื่อน
กูต้องนั่งคุม ไอ้นี่เว้ย
เฮ้ย
เออพูดถึงนี่นะเด็กยิ้มนี่ว่ะ
น้องน้ำทิพย์
เฮ้ยมึงอย่าประซูมมากเดี๋ยวมันเขิน
ใช่เหรอ กรี๊ดเลยเหรอวะ
ไม่กี้หรอกกูไม่ใส่เต็ม เอามันอยู่กับมึง
อยู่กูนี่
อ๋อยุ่งเหรอมึงเอาไปตอนไหนวะ
อ้าว โบเมื่อยไม่รีวิวแล้ว นี่โต๊ะข้างนอกก็นั่งได้นะครับ คราวที่แล้วแบบรีวิวแบบชุยๆนี่ ตรงนี้แหละที่มีดนตรีสดแต่ว่า น่าจะเลิกเล่นไปแล้วนี่พาไปดูโซนห้องน้ำ ก็มีที่นั่งเล่นนั่งชิล สำหรับ สิงห์อมควันก็มานั่งแถวๆนี้ได้ สวยนะ ซื้อ รีวิวแบบ ละเอียดหน่อยคราวนี้ สวยไหมดูบรรยากาศ ได้ยินเสียงน้ำแล้วอยากเล่นน้ำเลย สวยมากจริง เราไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่านี่ห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำมา โอเคเที่ยวก่อน
คิดอะไรเลย
หอยแครง ต้มยำ
โอ้โห รีวิวเว้ย ยูทูบเบอร์ เจ็บจริงเหรอลูก
เมี่ยงปลาเผาที่นี่เยี่ยมเลย ตามชื่อร้านเลยอันนี้หมูมะนาว แซ่บทุกอย่างอันนี้ โบกินยังแซ่บไหม
มันจะงองแงตอนมันกินปีโป้ โอ้ยงองแงขาดใจอ่ะ มันโมโหนี่
น้องน้ำทิพย์
หลายรอบแล้ว
เนี่ยครอบครัวหน่อยครอบครัว
ร้อง
ยิ้มแล้วเหรอ
ถ่ายรูปงึกโชว์ลุงป้าป้าหน่อยสิ
ยิ้ม น้องน้ำทิพย์ น้องน้ำทิพย์
ยิ้มยิ้มค่ะ
เย็น
อะไรเอาต้มยำเหรอ
ทุกสี
ครับ
นี่ผัดหมี่กระเฉด
หมดเติม
กระเฉดอยู่ข้างล่าง
แล้วโอ้โห
ผัดไม่มีกระเฉดไม่เห็นกระเฉดเห็นแต่มี
ขยันยังเลย
ฮะ
เห็นแต่มีไม่เห็นกระเฉด
กระเฉดอยู่ข้างล่าง
ดีมากเลย
จากประมาณเหลือประมาณยกอึกหนึ่งมันก็ล้นมาประมาณเนี้ยแม่งเติมแล้ว
ไม่มีผัก พอดีอ่ะพอตัวถ่ายเสร็จก็อิ่มเขาก็ของก็หมดพอดีแล้วเราก็
เอาละ อะไรนะ ที่เดียวขอบเมนู
ข้างหลังระวังน้อง
สั่ง เมนู VIP กัน
กินกิน
อยากมีลูกแล้วก็นะต้องตามใจลูกเขาตามสบาย
ไงโบชิมดูนี่เมี่ยงปลาเผาอ้าวไม่เห็นมีปลาเลย
นี่ไงปลา
ตักมันน้อยนึง นี่ จิ้มที่นี่เป็นไงแซ่บ
ก็ดี
กินแล้วน้ำจิ้ม
เอาเลยตอนนี้คุยเมื่อกี้คุยกันประมาณว่าแพ้แพ้อีกคนเนี่ยไอ้อ้วนกับไอ้เอ็มเหรอวะ
นี่หมูกินผักแค่นี้นะ
เอาเลย
สนิทกันเปล่า
อ่ะกิน
แต่เขาตัวน้ำอยู่นี่
ไง
แพ้ละ
บอกเพื่อนๆนี่อร่อยไหม
อ๋อเฮ้ยมีโต๊ะน้ำเราก็ไปแล้ว
อร่อยไหม ดีไหม
เดี๋ยวเรา
เยี่ยม เยี่ยม ดูจากทุกคนกินอร่อยอร่อย อาหารถูกปาก
เอ็มทำงานที่ไหนวะ
เนี่ย
น้ำปลาของให้ตัวเล็กกินกับเส้นหมี่
เนี่ยมีข้าวเหนียวกับ ไปแล้วลูกกูอ่ะ ไม่ต้องคนในฝันลูกกูเดี๋ยววะ
อะไรนะเป็นลูกพ่อต้องอดทนลูกเป็นลูกพ่อต้องอด
อันนี้อะไร ไก่ทอดน้ำปลาใช่ป่ะอันนี้ไก่ทอดน้ำปลา ของน้องน้ำทิพย์แหม
รอไหมลูก รอนก็วาง
มาแล้วมีกระเฉดมาอีกแล้วสาวๆชอบมีกระเฉด
อะไรลูกเป็ดเหรอเอามา
เผ็ดเหรอ
มีกระเฉดชอบนะสาวๆชอบมีกระเฉด
เอางงเลยเผ็ดอะไร
เพราะว่าอร่อย มีกระเฉด
ไม่เผ็ดนะ
ไก่ก็อร่อยดูร้านกินไม่เหลือ นี่ อร่อยมากไก่ทอด ร้อนไหมเนี่ย โอ้ยร้อนร้อน
ฮะ
ให้ปลาเป่าให้ ปลาเป่า
ป๋าเป่าดิ
เป่าเองเหรอลูก
เข้ากับบรรยากาศ
เป่าเองเห็นลูก
เป่าเองเลยลูกไม่ต้องกลัว
เป่าเองเห็นลูกไม่ต้องกลัว แม่เลี้ยงลูกแบบบุฟเฟ่ต์จริง
แน่นอนกูจะไม่โอ๋ลูกเว้ย
นี่
ตอนนี้ก็อย่างนี้ฝึกไว้ก่อนแต่พอตอนโตพี่จะทำอย่างนี้นะลูกพี่จะทำนะลูก
ขอเอา
ใช่ได้ของดีมาแล้ว
โหดู กินกันเต็มโต๊ะ
โอ้แน่นอน
กินกันเต็มโต๊ะ 1,300เอง
ยายมาเข้าฝันด้วยนะ
ใช่ไหมพันเท่าไหร่นะพันเท่าไหร่นะ
ไม่มีตังค์เหรอไม่มีตังค์ลูกให้ตังค์มา
โอ้1,389 บาทเฉล
หารดิน้ำหารี่
ยหารกันแล้ว
ลองเฉลี่ยดิอยากรู้อยากรู้
คนละ100กว่าบาทเว้ยโหกินกันแบบเต็มโต๊ะมาก
เยอะกูมี20 บาทว่ะ
หารแปดอะ
กูมี20 บาท
โหกินกันแบบ โหนี่รวมนี้ด้วยนะรวมเบียร์ด้วยนะ1,300กว่าบาทออกกันคนละ100กว่าบาทบ้าไปแล้ว ปกติเรากินข้าวแพงกว่านี้อีก <laughs> เฮ้ยถูกว่ะ
ไม่เหี้ยกูว่าถ้าครัวมึงไม่ปิดเราก็สั่งเรื่อยๆแหละ
อ๋อเหรออ๋อนี่มันเบรกนะมันเบรกใช่ไหม เอาไว้รอบหน้า
ไม่เรากินอย่างที่มันมาแล้ว
เหรอ เฮ้ยถูกมาก
เท่าไหร่นะ
1,388 บาท โอ้มีเหลือให้ทิปด้วยคนละ100กว่าบาทครับผมร้านนี้เชิญได้เลยเยี่ยม
ต้องให้ใครอ่ะ
ฮะ
น้ำเดี๋ยวเราโอนให้เราไม่มีเศษว่ะ
ให้น้
นะโอนไม่ให้
ก็ 2 คนก็300ชิวๆนะ
เฮ้ยมีลายน้ำอยู่นี่หว่า
ของเยอะด้วยนี่
เฮ้ยมีได้บัญชีน้ำอยู่
อิ่มไปเลยอย่าลืมเชิญนะร้านยิ้มอร่อย
ำยิ้มมาหาลูกกับป้ามาลูกมา
ไปโชว์หน่อยลูกให้เขารู้ว่าป๋ามีลูกแล้ว
สบายๆชิวๆครัวปิด ประมาณ
อะ
สี่ทุ่มครึ่งนะครัวน่าจะปิดประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนาะ
มาเร็วมาเร็ว
เมื่อกี้ครัวปิดสี่ทุ่มครึ่งประมาณนั้น
อะไรครับ
น้ำต้องทอนไหมอ่ะ
อร่อยครับอร่อยครับ โบอร่อยไหม
น้ำเดี๋ยวรอบหน้าน้ำก็
คนละเท่าไหร่อ่ะสรุป เดี๋ยวรอบหน้าน้ำก็เลี้ยงพวกเราอีก
<laughs>
ไม่อยากโอนนะ
อ่ะ เนี่ยเขาดึงธงแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เขากลัวฝนตกใส่เราไง
โอ้
หรอ ไม่ใช่เขาจะปิดร้านเหรอ
<laughs> เขากลัวฝนตกใส่เรา เนี่ยเราก็เก็บกวาดอยู่ตอนนี้ กล่อมลูกแล้วนุ้ยกล่อมลูก
มาไม่ถึง
เออยังมาไม่ถึง กลับแล้วไงเดี๋ยวดูบุหรี่กันหน่อยเรียบร้อยแยกย้ายครับผมกลับบ้านกินกันคุ้มมากอร่อย อยู่เป็นโต๊ะสุดท้ายครับผม เราอยู่เป็นโต๊ะสุดท้ายใช่ป่ะโบ เรา
เออ
เจ้าสุดท้ายตลอดนะ
สุดท้ายตลอด ไม่ว่าจะไปกับใคร
มาแล้วเนี่ย ดึ
อ่ะ
งเพลงเลย <laughs> ขอบคุณครับ พอเราลุกปุ๊บเพลงหายไปฟึบเลย
ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็จะเป็นเจ้าสุดท้าย
<laughs> นี่ร้านนี้ดีมากเลยนะ เต็ม ขับรถดีพี่ ใครขับพี่นะพี่นะขับดีๆพี่
กล้าเนาะกล้าถาม
โอเค
กลับบ้านไงดีเพื่อนๆ
จอย
เออเจอกันใหม่โอกาสหน้านะเจอกันใหม่ มาละเราอะเสพ
เสพดิ
เสพ
โหกว่ารถจะเย็นอ้าวไม่ไปสตาร์ทอีกเหรอมาถือให้ไหม
โอเคครับลากันตรงนี้ฮะ โบ bye bye ดิ bye bye
บ้า
ชวนเพื่อนๆมาดิร้านเนี้ย ว่าไงก็อะไร
ก็ ฮะ
ก็อะไร ก็อย่ากินดึกเหมือนพวกเรานะเพราะว่า
มา อืมใช่เพราะว่าถ้ากินดึกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไล่แบบนี้
<laughs> เขาไม่ได้ไล่
อ๋อเหรอ
เราก็แค่อยู่เป็นเจ้าสุดท้าย
โอเคก็ร้านนี้ก็แวะมาได้เนาะ
อร่อยราคาถูกนะ
ใช่ไม่แพงแล้วก็อาหารอร่อย
โห หารกันคนละ100 กว่าบาท
ชื่อร้าน
ร้านอะไรนึกดีๆเออยิ้มอร่อยปลาเผาเทิดไทยนี่
ยิ้มอร่อยเออยิ้มอร่อยปลาเผา แถวแถวเทิดไทยเนาะที่มันทะลุเทิดไทย74
เทิดไทย 74ใช่ ใช่เมื่อกี้รีวิวไปแล้วบอกแล้วโอเคครับ bye bye อย่าลืมเพื่อนๆมาลองกินโอเคครับ bye bye